สวัสดีครับวันนี้มาทำ vlog แล้วกันนะ พอดีผมอยากกินไก่ KFC ไว้เพื่อนๆ ทีนี้เนี่ยผมจะใช้โค้ดส่วนลดของผู้ใช้ใหม่นะ ก็คือมีเครื่องหนึ่งที่เป็นซิมใหม่นะ เอออันนี้ก็พูดพูดกันแบบว่าตรงๆเลยนะ พอเรามันสามารถใช้ส่วนลดผู้ใช้ใหม่เนี่ย จะมีแบบว่าเคสที่แบบว่าที่ทำให้หลายๆคนขับโดนแบนด้วยเพราะอะไรรู้ป่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกัน คือมันจะมีไอซิมเนี่ย ซิมเฮียเนี่ย เนี่ยซิมเนี่ย เนี่ยราคาสามบาทเว้ย เออสามบาท แล้วเราก็สั่งมาสักยี่สิบอันสามสิบบาท ทีนี้เนี่ยเราก็มาสมัครกะ Shopee เป็นผู้ใช้ใหม่ ซึ่งมันสามารถใช้ลดราคาสินค้าเนี่ยได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เออ มันก็เลยเกิดการ ปั๊มเครดิตที่อะไรที่เขาโดนแบนกันอะเออ วันนี้ก็เลยเออมาพูดกันความความชิบหายกันแค่นี้แหละมา ขอให้ตัวเองไม่โดนแล้วกัน เออ ทีนี้ผมจะสั่ง KFC ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยเพื่อนๆ โอเค เข้าที่สั่งอาหารนะ ปั๊บ ไอ ดี นี้ยังไม่เคยใช้งานสั่ง Shopee เลยนะครับ เป็นซิมที่ยังไม่เคยใช้นะครับ เป็นซิมที่โทรทั่วไป แต่ว่าไม่เคยผูกกับ Shopee มาก่อนเลย วันนี้ผมอยากกิน KFC เว้ยเพื่อน KFC ตอนนี้ก็มีส่วนลด เวลาจะกินอะไรก็ลองดูที่แบรนด์ดังลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะมีบอก โอ้โห เนี่ย มีส่วนลด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แม่งลดขนาดเนี้ย แล้วค่ายอื่นจะมีงานไหม แปลก ไม่แปลกใจเลยทำไมค่ายเขียวงานงานงานน้อยนะครับ Shopee แม่งลด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ย อ่ะ พูดเยอะไอสัตว์ สั่งเลย โอเคเพื่อนๆ ก็มันจะมีโค้ดให้เก็บอยู่ตรงนี้ อ่ะ ลองดูนะ มันจะมีโค้ดให้เก็บตรงนี้ เราก็เก็บเก็บเก็บ มันมีโค้ดอยู่สองแบบเว้ย โค้ดแบบนี้ก็คือ ส่วนลด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งก็คือสีเขียว เป็นโค้ดส่งฟรีเว้ย แล้วบางร้านเนี่ยเราสามารถใช้โค้ดได้สองโค้ด ซึ่งมันจะลดคูณสอง ลดทั้งค่าอาหารแล้วก็ลดค่าส่งอีก โอ้โห แม่งสุดยอดเพื่อนๆ เออ ไม่ใช่อวยเหมือนกันนะ กูจะได้มีงานวิ่งเยอะๆ ทีนี้อ่ะผมอยากกินนี่ครับ ลดพิเศษ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เว้ย ไก่ทอดสี่ชิ้น โอเค สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะ Hot and Spicy มันก็มีให้เลือกนักเก็ตไก่ไม่มีกระดูก เอาเฟรนช์ฟรายกล่องใหญ่ สั่งไป ปุ๊บ กดที่สั่งอาหารอีกที ก็มันจะยอด สองแปดเก้า นะครับ มันจะมีค่าส่ง ยี่สิบ บาท สั่งจาก เค เอฟ ซี เดอะมอลล์งามนะ ทีนี้มาดูที่ขวด โค้ดส่วนลดนะ นี่เห็นไหม มันจะมีสองแบบ มันจะมีสองโค้ดเลย เราก็กรอกทั้งโค้ดส่งฟรี ลดค่าส่งไปแล้วนะครับ ต่อแรกนะ ยี่สิบ บาท แล้วก็ โค้ด ลดค่าอาหาร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ใส่ไปปุ๊บ แม่งลดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เว้ย เท่ากับว่าชุดเนี้ยที่เราสั่ง สองหกเก้า เนี่ย เหลือแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โอ้โห เปรมเลยทีนี้ เออ เปรมเลยทีนี้ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือโค้ดส่งฟรีเนี่ยสามารถใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันเท่านั้นนะ แล้วก็ส่วนลดโค้ดอาหารเนี่ยใช้ได้ทั้งวัน ใช้ได้ทั้งวันจะกี่โค้ดก็ได้ตามที่ ไอ ดี เรามีมีเก็บ ซึ่งมันก็จะมีแรงของ Shopee อ่ะ ต้องอธิบายป่าววะ มันจะมี rank ของ Shopee ก็คือเอ่อ Member Silver Gold แล้วก็ Platinum นะ ยิ่ง rank สูงเนี่ย ก็คือใช้เงินซื้อของเยอะเอ่อ Platinum สี่หมื่น Gold สองหมื่นห้า เออมันก็จะมีโค้ดให้เราเยอะขึ้นในการสั่งอาหารนะ ซึ่งก็ต้องเสียตังค์สองต่ออยู่ดี แต่ก็เป็นข้อดี ทีนี้ อ่ะ ผมก็ยอดทั้งหมดเนี่ย สองหกเก้านะครับ ค่าส่ง ยี่สิบบาท มันก็ถูกลดไปเหลือแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ผมจะสั่งซื้อนะครับ สั่งได้ไหม ผมเลือกเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่ะ มันก็จะให้กดยืนยัน โอเค นี่ก็ได้เรียบร้อยนะครับ ไก่ชุดสองหกเก้าแล้วก็มีไก่สี่ชิ้น ไก่ไม่มีกระดูกสองนักเก็ตสี่แล้วก็เฟรนช์ฟรายใหญ่ ขนมปังโง่ๆอันนึงนะครับ ก็เออก็คุ้มดีนะในราคาแค่หนึ่งร้อยเท่าไหร่วะจำไม่ได้อะเออดูในคลิปแล้วกัน คุ้มอยู่นะครับ ก็เออผม
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะเอ้ยหนึ่งร้อยหก
เออหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ค่าส่งยี่สิบบาท
เออ ก็คุ้มอยู่นะเพื่อนอิ่มไปได้อีกหนึ่งมื้อนะ ก็ซื้อซิมสามบาทมาสมัครใหม่แล้วกัน แต่อย่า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 ทำบ่อยนะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็โดนแบนเพราะคดีข้อหานี้นั่นเองนะครับ โอเค ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เป็น vlog วันว่างๆ วันว่างๆ ไม่ว่างไอสัตว์ทำงานทั้งวันเลย โอเค เจอกัน สวัสดีครับ